เตรียมล้างท้องกันมายัง วันนี้เราจะพามาชิมร้านอร่อยแถวย่านบางกร่างนนทบุรี ของแท้ตัวจริงเรื่องความแน่น ก่อนจะไปอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์และพูดคุยกันใต้คอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะศรีสวัสดิ์ชวนชิม วันนี้ตี้อยู่แถวบางกร่าง สี่สิบห้า นนทบุรี พามาร้านอาหารร้านลับ ร้านที่เขาว่าจานใหญ่อร่อยคุ้มเกินราคา ค่ะป้าเปียสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่นี่เปิดมาเกือบจะสองปีแล้วนะคะ
อืม
ก็ชอบสไตล์จานใหญ่ๆ
อา
เวลาไปทานอะไรที่ไหนก็เลยอยากจะทำแบบนั้นบ้าง
ค่ะ โอ้โฮมันใหญ่มาก ใหญ่สมชื่อจริงๆเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เมนูแรกเลยนะคะ ก็คือผัดสามเหม็น ผัดสามเหม็น สามเหม็นที่ว่านี่ก็คือ อ่า ก็จะมีเป็นกระเทียมโทนนะคะ สตอ แล้วก็มีชะอม ผัดสามเหม็นก็ต้องทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด อ่า ทางร้านเขาก็ให้แยกมาด้วยนะคะ รสชาติมีความแซ่บของน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็คือแบบกลิ่นของสตอ แล้วก็ชะอมนี่คือตีขึ้นจมูกเลยอะค่ะ love เลยจานนี้ เมนูต่อไปก็จะเป็นสตอผัดกุ้งใส่กะปิ ดูกุ้งสิหืมรสชาติมีความกลมกล่อมเผ็ดนะกำลังดี แล้วก็คือแบบว่าหอมของกะปิ ต้อง present จริงๆเลยนะคะ ว่าจานใหญ่คุ้มเกินราคานะ เมนูนี้ก็คือจะเป็นน้ำพริกกุ้งหมูกรอบหูยอ่ะมาชิมเดี๋ยวเราชิมเลยนะทีละอ่าหมูกรอบอืมรสชาติของน้ำพริกนี่มีมันมีความแบบว่าเผ็ดเปรี้ยวที่ชอบกินเปรี้ยวน้ำพริกก็คือมีความเผ็ดเปรี้ยวเค็มหน่อยๆตัดกับหมูกรอบก็คือแบบว่าลงตัว และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณน้องๆพนักงานศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจสาขาตลาดเจ้าพระยาที่แนะนำร้านอาหารอร่อยจานใหญ่ๆแบบนี้มาให้กับทางเรา
ฝากร้านจานใหญ่ป้าเปี๊ยบด้วยนะคะ
ศรีสวัสดิ์ชวนชิมเพราะ
ศรีสวัสดิ์ชวนชิมเพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อยค่ะ
ย่านมีแต่ร้านอร่อย
อืม